ในคลิปนี้จะพามาดูตัว planner นะครับ เดี๋ยวเบื้องต้นเราไปดู planner บน Etsy กันก่อนนะฮะ เข้าไปที่ Etsy Mode Incognito นะครับ แล้วก็พิมพ์ไปว่า planner แบบนี้นะครับ แล้วก็ไปลองดูแบบก่อนนะฮะว่าเขาทำแบบไหนกันบ้างนะครับ นี่นะผมลองเลือกมาสัก3แบบนะฮะ อาจจะไม่ได้ทำเป๊ะๆอย่างเขานะครับ อย่างที่บอกว่าการทำงานพวกนี้เราต้องเอามาประยุกต์นะครับ ให้เป็นแบบของเราเองนะครับ คือคุณจะเอาสไตล์การวาง กรอบต่างๆมาได้ แล้วก็เอาสไตล์การออกแบบของอีกอันนึงมา mix ก็ได้นะครับ ทีนี้ที่ผมจะพาทำนะครับ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะ มี3 planner ด้วยกันนะครับ แบบนี้นะฮะ เป็น year planner นะครับ เป็น month planner แล้วก็ daily นะฮะ ตัว year นี้ก็จะมีช่องที่ให้กรอก เป้าหมายของแต่ละเดือนนะครับ ตัว month นี่ก็จะแบ่งเป็นรายวันเนาะแล้วก็ของ daily เนี่ยเราจะแบ่งเป็นช่วงเวลานะครับ แล้วก็มี to do list ให้นะฮะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ตัว year planner กันก่อนนะครับ อย่างแรกที่เราต้องทำก็คือสร้างไซต์งานขึ้นมาก่อนนะครับ ผมก็ไปคลิกที่ตัวสร้างดีไซน์ตัวนี้นะครับ แล้วก็หาตัวไซต์งานออกแบบมาก่อนที่เราจะ ไปหาไซต์งานเนี่ยคือพูดให้ฟังนิดนึง Planner เนี่ยโดยปกติแล้วเขาจะมีไซส์ที่เป็น A4 นะครับ หรือไม่ก็เป็น A5 นะฮะ เพราะว่าไซส์พวกนี้มันเป็นกระดาษที่ใช้กับเครื่องปริ้นส่วนใหญ่นะครับ เวลาที่เราจะสร้างเราก็มักจะพิมพ์อย่างนี้ถูกไหมฮะ สมมติว่าผมจะสร้างไซส์ A4 เนาะ ก็พิมพ์ไปแบบนี้นะครับ A4 ปุ๊บ ตรงเนี้ยเวลาที่เราเลือกครับ ขอให้เลือกลงมาที่มันเป็นพวก flyer พวก letter อะไรพวกนี้นะ อย่าไปเลือกที่เป็น document นะครับ เพราะว่าถ้าคุณเลือกที่เป็น document เนี่ย มันจะคือ document ไฟล์คล้ายๆไฟล์เอกสารไฟล์ Word นะฮะ ถามว่าใน Canva แตกต่างยังไงนะครับ คือจะมี element บางประเภทที่คุณไม่สามารถใช้ได้ในตัวที่เป็น document นะ อย่างเช่นรูปร่างพื้นฐานเนี่ยนะครับ ฉะนั้นขอให้เลือกที่เป็นพวก letter หรือไม่ก็ flyer นะครับ แล้วก็ ดูในส่วนของ การวางแนวของกระดาษนะครับ มันจะมี 2 แนวนะครับ ก็คือตัว landscape นะครับ landscape คือแนวนอนนะครับ กับตัว portrait คือแนวตั้งนะครับ อย่างอันเนี้ยผมจะออกแบบในแนวนอนนะครับ ก็จะเลือกเป็น landscape ไปนะครับ ขอหาก่อนนะ ตัวนี้ก็ได้ครับ Artwork Sheet คลิกเลือกเข้ามานะครับ ลองเช็คดูก่อนนะครับว่าเราเลือกถูกไหม โดยการที่ไปที่ตัว element ตัวนี้นะครับ แล้วดูว่า มี shape ตรงนี้ให้ใช้หรือเปล่านะครับ คือถ้าคุณเลือกเป็น document ตัวนี้จะไม่ขึ้นให้ใช้นะครับ อันนี้คือเราเลือกถูกแล้วนะ โอเค เดี๋ยวเราจะเริ่มออกแบบกันครับ เราเริ่มที่ Year Planner ก่อนนะครับ ดูโพยกันอีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้นะ นี่ครับ สิ่งที่เราจะทำก็คือตัว text ข้อความตรงนี้นะครับ แล้วก็เป็นคล้ายๆ label นะครับ ตรงนี้เอาไว้ให้ผู้ใช้ template เนี่ยผู้ใช้ planner นะครับ เขียนตัวปีเข้าไปนะฮะ แล้วก็มีกรอบ 12 กรอบด้วยกันตามเดือนนะครับ แต่ละเดือนนะด้านข้างก็จะมี ที่ให้เขียนเป้าหมายนะครับ แล้วก็โน้ตไอเดียนะครับ แบบนี้นะ ใช้ฟอนต์2ตัวนะครับ ก็คือ Walcon กับตัว Montserrat นะครับ เดี๋ยวไปเริ่มกันครับ เริ่มต้นผมสร้างข้อความก่อนนะครับ ก็คลิกที่ตัวเครื่องมือ text ของเรานะฮะปึ๊บแบบนี้ ก็พิมพ์ไปนะครับ YEAR อันนี้มันเป็นตัวพิมพ์เล็กนะครับ ผมจะเปลี่ยนให้เป็นพิมพ์ใหญ่นะ โดยการคลิกที่นี่นะครับ นี่ uppercase ไปเร็วนิดนึงนะครับ เพราะว่า เรื่องของ รายละเอียดการใช้งาน tool ต่างๆเนี่ย ผมพูดไว้ในส่วนของ basic อยู่แล้วนะครับ ลองไปหาดูได้นะ จากนั้นก็เปลี่ยนตัวฟอนต์ของข้อความตัวนี้นะครับ ให้คลิกไปเลือกที่ ตัวกล่องตัวฟอนต์ตัวนี้นะ คลิกปุ๊บมันจะขึ้นมาด้านข้างตัวนี้นะครับ พิมพ์หาฟอนต์ที่เราต้องการนะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ คลิกเลือกไปครับ นี่เขาก็จะเปลี่ยนแล้วนะ ก็ขยายนิดนึงนะครับเดี๋ยวค่อยปรับอีกทีนะ วางองค์ประกอบไว้ก่อนนะครับ จากนั้นที่จะทำนะครับ ผมจะทำตัวที่เป็นกรอบของเดือน 12 เดือนนะฮะ ก็ไปหยิบ element มาครับ ใช้ตัวนี้ก็ได้นะ แบบนี้นะ เราปรับมุมโค้งนิดนึงนะครับ วางประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ Copy นะครับ จะใช้ตัวนี้ก็ได้นะครับ คลิกไปที่รูปสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็ Duplicate เขาออกมาแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือจะกด Ctrl D ก็ได้นะครับ Ctrl D ที่ตัวแป้นคีย์บอร์ดนะ เราจะทำทั้งหมด 3 แถวด้วยกันนะฮะ 3 แถวก็แถวละ 4 ชิ้นแบบนี้นะครับ ลองเรียงคร่าวๆดูก่อนนะฮะ ใช้เครื่องมือจัดตำแหน่งนะครับ นี่ ขยับอีกนิดก็ได้นะฮะ แล้วก็ ทำเหมือนกันในลักษณะนี้นะครับ อันนี้จะเห็นว่าด้านล่างมันเกินนะ เราต้อง ปรับนิดนึงนะครับ ผมยึดตัวนี้เป็นที่ตั้งก่อนปึ๊บ แล้วก็ จัดตำแหน่ง ลากคุม3อันนี้ก่อนนะฮะ ให้ ความห่าง ในแนวตั้งเนี่ยเท่ากันก่อนนะครับ แล้วก็จัดให้เขาชิดด้านซ้ายนะครับ นี่ ให้เป็นแนวเดียวกันนะ โอเคไหมอ่ะ อันอื่นก็ทำลักษณะคล้ายๆกันนะครับปึ๊บปึ๊บ ลากคุมทั้ง3อันนะครับ จัดระยะห่างแล้วก็จัดชิดซ้ายนะครับ ลากคุม3อันจัดระยะห่างจัดชิดซ้ายแบบนี้นะครับ แล้วก็เอามาอีกอันหนึ่งครับ duplicate ออกมาอีกอันหนึ่งเป็นด้านข้างนะครับ ใส่พวก ไอเดียนะครับ ใส่พวกเป้าหมายนะครับ ผมลองกะคร่าวๆก่อนนะฮะเพราะเราต้องจัดอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อให้พื้นที่มันโอเคนะ โอเควางไว้ประมาณนี้เนาะ เราได้แล้วนะครับวางโครงไว้คร่าวๆก่อนนะฮะ อันนี้ต่อมาที่จะทำนะครับก็คือลองเปลี่ยนสีครับ เดี๋ยวขอไปดูก่อนนะว่าสีผมใช้สีอะไร วิธีการเปลี่ยนสีนะครับก็คือคลิกเลือกที่ตัวรูปร่างนี้นะแล้วก็ไปคลิกเครื่องมือสีด้านบนนะครับมันจะมี2ตัวนะครับอันนี้คือสีของตัวรูปร่างนะครับแต่อันเนี้ยคือสีของข้อความนะครับเราใช้ตัววงกลมนี้นะก็คือสีของรูปร่างนะครับ คลิกไปปุ๊บด้านข้างนี้จะมีสีให้เลือกนะครับ เราไม่ใช้นะเราใช้ ที่ผมทำไปก่อนหน้านี้นะจะได้ไม่ต้องหาโทนสีนะฮะ พิมพ์ไปอย่างนี้เลยนะครับ ถ้า ใครที่ไม่ได้มีค่าสีของผมเนี่ยก็ใช้วิธีนี้นะครับนี่ เลือกสีก่อนนะครับจะทำให้เป็นเกรเดียนก็ได้นะใช้ตัวนี้นะฮะแต่ผมเป็นสีเดียวแล้วกันนะครับดูง่ายดีนะ เลือกด้านล่างเป็นเลือกสีก่อนนะครับ แบบนี้นะฮะ แล้วก็ ใช้ตัวบนเนี่ยในการแต่งเฉดสีแต่งความซีดความสดความมืดความสว่างนะครับแบบนี้นะฮะ หรือถ้าใครมี สีที่เป็นต้นแบบนะก็ใช้ตัวนี้ได้นะเครื่องมือเลือกสีนะครับ อันนี้ผมก็ไปเลือกอีกหน้าหนึ่งมา ปึ๊บแบบนี้นะครับ ได้แล้ว ขอก๊อปก่อน copy ไว้นะ แล้วก็เลือกสีทุกอันนะครับเลือก element ที่เป็น shape ทั้งหมดนะฮะจากนั้นก็ คลิกไปที่เครื่องมือสี แล้วก็ วางลงไปนะเปลี่ยนทั้งหมดเลยนะครับแบบนี้ เราได้สีแล้วเนาะ ต่อไปเราจะทำตัวที่เป็น ชื่อของเดือนแต่ละเดือนนะครับ เขาจะเป็น label อยู่บนกรอบแต่ละกรอบตรงนี้นะฮะ ที่ผมจะเอามาก็คือตัวนี้ครับนี่ คลิกเลือกมาก่อนนะ จากนั้นย่อเขานิดนึงนะครับ แล้วก็ลองพิมพ์ ชื่อเดือนของเราไปก่อนนะลองจัดฟอร์มมาก่อนนะ January ก็ J A N U A R Y แบบนี้นะครับ อันนี้ฟอนต์ที่เราใช้นะครับจะชื่อ Mon M O N T มีไหมเอ่ยนี่ Montserrat นะครับคลิกเลือกไปปุ๊บ นี่เขาเปลี่ยนแล้วนะแล้วก็ เหมือนเดิมอันนี้ผมก็จะทำให้เป็นตัว uppercase ทั้งหมดนะครับก็ใช้เครื่องมือตัวนี้ แล้วก็ ย่อเขานิดนึงนะครับ ลองมาวางดูครับว่า มันใหญ่ไปไหมมันเล็กไปไหมนะครับ ทีนี้ต้องทำผมต้องปรับขนาดฟอนต์นิดนึงนะ โอเคอันนี้ผมใช้ฟอนต์ ไซส์11นะครับมันจะไม่มีให้เลือกนะฮะเราต้องกดลบลงไปแบบนี้นะครับนี่ แล้วก็ทำให้เป็นตัวหนาด้วยนะครับโดยการคลิกตัว B ที่นี่ครับปุ๊บนี่นะชัดขึ้นมาแล้วนะครับ ลองดูก่อนว่า มันใหญ่ไปไหมนะครับ ประมาณนี้ ใช้ลูกศรที่เป็น ขึ้นลงนะครับบนล่างซ้ายขวาเนี่ยในการเลื่อนตำแหน่งของ element ก็ได้นะครับนี่ ผมมากดที่แป้นคีย์บอร์ดนะเพราะบางครั้ง ใช้ตัวเมาส์เนี่ย เราอาจจะไม่ค่อย คือบางทีมันเราต้องการแค่เลื่อนลงอย่างเดียวแต่มันเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาด้วยนะฮะ อันนี้ปรับให้2อันนี้อยู่ตรงกลางเหมือนกันนะครับเลือก2ชิ้นนี้ก่อนนะครับแล้วก็คลิกไปที่ position แล้วก็จัดให้เป็น center นะครับเขาจะปรับให้2อันนี้มันอยู่ตรงกลางนะครับเราจะได้ไม่ต้องใช้เมาส์ขยับนะมันยากนะครับบางทีอ่ะ แล้วก็เลื่อนลงมานิดนึงด้วยแป้นคีย์บอร์ดที่เป็นลูกศรลงนะครับแบบนี้นะฮะ โอเคได้แล้วสิ่งที่ผมจะปรับต่อไปก็คือ ลูกเล่นในการใส่เส้นขอบนะครับกับสีพื้นหลังนะครับสีพื้นหลังก็เหมือนเดิมเราใช้ตัวนี้นะครับในการใส่สีให้เขา นี่นะจะจางนิดนึงฮะ ทีนี้ใน สีของเจ้ารูปร่างเนี่ยครับมันจะพิเศษนิดนึงนะฮะ ต้องคลิกตัวนี้นี่ครับ คือสีของรูปร่างเนี่ยจะพิเศษนิดนึงก็คือเขามี ที่ปรับสีทั้งหมด3ที่นะฮะที่แรกคือ color ก็คือสีของตัวเขาเองนะครับอันที่2คือสีที่เป็นขอบนะครับเนี่ยเวลาที่เราเลือกมามันจะมี เส้นขอบเพิ่มเข้ามาให้นะฮะตรงนี้ก็ปรับสีได้อีกที่หนึ่งนะครับนี่สัญลักษณ์เขาจะต่างกันเห็นไหมอันนี้เป็นวงกลมพื้นเต็มอันนี้เป็นวงกลมที่มี เจาะตรงกลางนะครับอันนี้เปลี่ยนก็คือเปลี่ยนสีของ ตัวเส้นขอบของเขานะครับ นี่นะเห็นไหมเอ่ย นี่นะครับ แล้วก็อีกอันนึงนะครับจะเป็นสีของข้อความนะครับนี่สัญลักษณ์ก็จะเป็นตัว A แบบนี้นะครับ เห็นชัดไหม โอ้ขอโทษครับเลือกผิดอัน นี่นะฮะ เห็นชัดไหมเอ่ยนี่สีเปลี่ยนไปนะครับ เลือกให้ถูกนะครับว่าจะเปลี่ยนสีที่ไหนมี3ที่นะสีของพื้นสีของเส้นขอบแล้วก็สีของตัวอักษรนะครับสำหรับ ตัว element ในกลุ่มที่เป็นเชฟเนี่ยมันจะพิเศษนิดนึงนะมันจะมีเยอะกว่าเขาเพื่อนนะครับ ผมขอไปก๊อปค่าสีก่อนนะ แล้วก็สีเส้นขอบนะครับ วางปุ๊บแบบนี้ นี่ครับ ได้ประมาณนี้แล้วนะฮะ ใครที่เลือกสีไม่ถูกนะครับแนะนำว่าอย่างเงี้ยผมใช้วิธีการเลือกสีแบบโมโนโทนนะฮะก็คือใช้สีหลักที่เป็นสีน้ำเงินสีหนึ่งแล้วก็ไล่เฉดนะครับจากเข้มไปบางบ้างอะไรเงี้ยฮะ จะลองง่ายๆแบบผมก็ได้นะครับหรือจะใช้วิธีการเลือกคู่สีอย่างที่ผมสอนไปในคอร์สก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะคุมง่ายหน่อยเนาะเพราะใช้โทนสีเดียวนะครับ ได้แล้วอันนึงนะฮะ ก็ copy มาอันที่2นะครับ นี่ duplicate มา เสร็จแล้วก็วาง นะครับ วางให้อยู่ในระนาบเดียวกันนะสังเกตเวลาที่เราลากเมาส์ไปนะครับมันจะมีเส้นประเห็นไหมฮะ บอกว่าตอนนี้เราอยู่ในระนาบเดียวกันหรือเปล่านะครับ หรือถ้าใครไม่ชัวร์นะครับ เวลาที่คุณลากออกมาแล้วนะอย่างเช่นอย่างนี้ปุ๊บ นี่นะ แล้ว ไม่ชัวร์ว่าอยู่ระนาบเดียวกันไหมนะฮะให้ลากทุกอันแบบนี้นะครับ ให้ติดเฉพาะ element ที่เราจะจัดเรียงตำแหน่งนะอย่าไปติดอันอื่นนะอย่างนี้ผมลาก4อันนะฮะ แล้วก็ใช้เครื่องมือที่เป็นช่วยจัดตำแหน่งพวกนี้ได้นะครับ อย่างอันนี้ผมอยากให้ติดกับให้ใช้ตัวขอบล่างตัวนี้เป็นมาตรฐานนะฮะ ก็เลื่อนลงมาแบบนี้นะครับ กลัวว่าตรงนี้กับตรงนี้จะไม่ตรงกลางก็เหมือนเดิมครับ เลือก2ชิ้นก่อนปุ๊บแล้วก็ให้ center เนี่ยฮะเขาจะขยับนิดนึงนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็พิมพ์ไปได้เลยนะครับอันนี้ February โอเค February จากนั้นเราจะทำเซตที่2นะครับก็ง่ายๆ แทนที่จะ Copy ทีละครั้งนะครับก็ เลือกทุกอันนะครับวิธีเลือก element แบบนี้นะครับถ้าคุณไม่คลิกลากแบบนี้นะครับเพราะกลัวจะโดนไปติดอันอื่นถูกไหม ก็คลิกที่ทีละตัวนะครับคลิกตัวที่1เสร็จปุ๊บให้เรากด Shift ค้างที่แป้นคีย์บอร์ดนะครับ แล้วก็คลิก ชิ้นที่2คลิกชิ้นที่3คลิกชิ้นที่4อ๋ออันนี้เกินนะถ้าเกินคลิกอีกทีหนึ่งเขาก็จะหายไปนะครับ นี่อันนี้ทำไมถึง สลับฝั่ง เดี๋ยวก่อนแป๊บนึงนะครับ ไม่แน่ใจทำไมเขาถึงมาวางข้างหน้าผม March อ๋อ ติด grouping ไปนะครับโทษทีเนี่ยเผลอมือไปโดนนะครับ นี่นะครับ กด Shift นะครับแล้วก็ เลือกทีละตัวแบบนี้นะฮะ ในระหว่างที่คลิกแต่ละตัวเนี่ยผมกดปุ่ม Shift ค้างไว้นะเพื่อที่ว่าจะได้เลือกอันอื่นนะครับ ติดเป็นเซตเดียวกันนะได้แบบนี้ปุ๊บผมก็ทำการ duplicate นะครับปุ๊บแบบนี้แล้วก็ลากลงมา ลองกะก่อนนะครับว่าตรงหรือเปล่านี่ ดูนะครับแนวก็คือตรงด้านข้างเนี่ยที่เป็น ซ้ายมือนะครับมันจะมีเส้นขึ้นมาให้เห็นนะนี่ผมวางในแนวเดียวกันแล้วนะครับ แต่นี้ด้านลง ต้องขยับทีละนิดนะครับ คือถ้าเราวางตรงกับที่เคยวางไว้เนี่ยมันจะมีเส้นแนวขึ้นนะเนี่ยครับสังเกตดู นี่แบบนี้นะครับแล้วผมก็ปล่อยเมาส์นะครับปุ๊บ จากนั้นอีกรอบหนึ่งผมกดตัวนี้ปุ๊บ นี่เขาจะสร้างให้เลยนะครับ โดยที่เขาพยายามจะอิงตำแหน่ง ที่เรา ลากจากชุดแรกมานะครับซึ่งอันเนี้ยมันจะเหลื่อมนิดนึงนะเราต้องปรับ นี่ เหมือนเดิมครับคลิกเลือกนะครับแล้วก็ใช้แป้นคีย์บอร์ดนะครับลูกศรขึ้นนิดนึงนี่ วางตรงแล้วนะครับ เดี๋ยวขอพิมพ์ชื่อพวกนี้ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวมันคลิกแล้วก็กด Ctrl A นะครับเพื่อที่จะเลือกครอบทั้งหมดนะ U G U S T September ผมสลับนะก่อนนะ โอเคแบบนี้นะครับ เซตแรกเราเสร็จแล้วนะครับประมาณนี้อาจจะมีจัดกลุ่มอีกนิดหน่อยนะครับถ้าผมอยากจะให้ช่องไฟมันสวยกว่านี้นะ นี่นะครับระยะห่างประมาณใกล้ๆกันนะครับแล้วก็ เซตซ้ายขวานี้ดูก่อนว่าขอบเท่ากันไหมนะครับ ตรงนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนสีนะครับเปลี่ยนก่อน เข้มนิดหนึ่งก็ได้แบบนี้นะโทนน้ำเงินอยู่นะครับแต่เป็นโทนดำนะครับ อ๋อแล้วก็ลืมอีกชิ้นหนึ่งนะครับ อันนี้สำหรับเป็นลาเบลให้กรอกปีนะครับ เอามุมโค้งออกก่อน นี่นะฮะ โอเคแล้วก็ด้านข้างนะครับทำเหมือนกัน อันนี้ต้องยืดนิดหนึ่งนะ ตรงนี้คือ GOALS นี่นะครับ ตรงกลางไหม ลาก2ชิ้นนะครับแล้วก็ไปที่ position มาที่ arrange นะครับแล้วก็เลือก center ตัวนี้นะนี่เขาก็จะปรับตรงกลางให้นะครับ ขยับลงมานิดนึงนะ เพื่อให้คล้ายๆกับอันอื่นนะ แล้วก็ duplicate เขาเลื่อนลงมานะครับ อันนี้จะเป็น โน้ตแล้วก็บวก IDEAS แบบนี้นะครับ ผมให้ด้านล่างเท่ากันด้วยนะนี่ รู้สึกเหมือนตรงนี้จะต่ำไปนิดหนึ่งนะครับ โอเคอ่ะ ใกล้ครบแล้วนะครับเหลืออีกนิดนึงนะครับก็คือผมจะทำ ช่องสี่เหลี่ยมให้ติ๊กถูกแล้วก็เส้นบรรทัดนะครับ ทำเส้นบรรทัดก็คือนี่ใช้ตัวนี้เลยนะครับคลิกเลือกลายมาปุ๊บแบบนี้นะฮะ ปรับนิดนึงนะครับอันนี้เส้นเขาจะหนานิดนึงเราก็ปรับลงมาหน่อยนึง ไม่แน่ใจว่า1โอเค แล้วก็สีนะครับ ชัดไหม ให้ชัดนิดนึงแต่ว่าไม่ต้องเข้มมากนะครับ ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ ย่อนะครับเวลาย่อมันจะไปติดอันอื่นนะกดปุ่ม Shift นะครับ เขาจะเลื่อนแบบเป็นเส้นตรงครับเนี่ยมันจะเป็นมุมองศานะครับ นี่นะ แล้วก็บางครั้งเห็นไหมเลื่อนไปจะติดนะครับเส้นระยะนะครับ เราต้องกดอีกปุ่มหนึ่งพร้อมกันนะกดปุ่ม Shift ยังไม่พอนะกดปุ่ม Ctrl ด้วย นี่เขาจะไม่ไปอ้างอิงระยะแล้วนะครับ อีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะกดปุ่ม Shift ก่อน ลองดูซิว่าวางได้ไหม อันนี้ติดระยะข้างบนเห็นไหมผมไม่อยากให้มันติดนะฮะกดปุ่ม Ctrl อีกปุ่มหนึ่งนะครับเป็น2ปุ่ม นี่เราก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ลองดูนะว่า วางตรงใจเราหรือยังผมขยับไปทางนี้นิดนึงนะครับแล้วก็เอาตัวสี่เหลี่ยมมานะครับโดยสี่เหลี่ยมของเราเนี่ย เราจะให้ตรงกลางเป็นโปร่งใสแบบนี้นะครับแล้วก็ ตัวเส้นขอบ ประมาณ1สิ นี่ ใช้สีเดียวกับ เวลาลาก ปรับขนาดของสี่เหลี่ยมมันจะไปตามเมาส์นะครับถ้าอยากให้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเสมอกดปุ่ม Shift ครับนี่ แล้วก็ลากนะครับกดปุ่ม Shift ค้างแล้วก็ลากเขาก็จะไปเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสฮะ ลองดูก่อนนะครับว่า อันนี้มันละเอียดนิดนึงฮะคือคุณจะขยาย เพื่อเข้าไปปรับก็ได้นะครับหรือจะใช้ตัว ลูกศรบนคีย์บอร์ดอย่างที่ผมทำนี่ก็ได้นะนี่ มันจะคุมง่ายกว่านิดนึงนะครับในพื้นที่เล็กๆนะครับ โอเคเราได้แบบนี้แล้วนะครับ ก็เลือก2อันแล้วก็ duplicate ออกมานะฮะ พยายามวางแนวให้ตรงนะประมาณนี้นะครับจากนั้นก็ duplicate ต่อยาวๆเลยครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บจะกด Ctrl D ก็ได้นะนี่นะครับเขาก็จะวางให้เลยนะครับ ผมเอาบรรทัดหนึ่งแล้วกันแล้วก็ผมขอปรับตรงนี้แล้วกันเนาะ นี่ครับ เลื่อนข้างล่างมาแทน โอเค เรียบร้อยแล้วครับ อันนี้ Year Planner นะฮะออกแบบไม่ยากเลยนะครับสำหรับใช้ Canva เนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ตัว Monthly Planner นะครับ
ยังมีเทคนิคการใช้งานอีกมากมายในคอร์ส 28 เทคนิค Canva ใช้หาเงิน คอร์สออนไลน์ที่จะสอนให้คุณใช้งาน Canva ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพอย่างที่นักออกแบบใช้ ทำให้คุณออกแบบได้ไวและง่ายมากๆครับ อีกทั้งยังสามารถต่อยอดหารายได้เสริม โดยการทำ digital product ขาย สร้างรายได้แม้ขณะคุณหลับครับ สนใจทักไปที่ลิงก์ที่ให้ไว้ได้เลยครับผม